ลดความกลัวมันจะมีเกจ เกวัดความ
Mark a drop point for your team.
กลัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
You'll lead them in.
อ๋อโอเค
You can't hide from the gas any more than you can hide from me.
มองยากเลยแหละคือ แบบ
Scavenger contract located.
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
เฮียมองยากเลยอะผมก็เล่นนี้ครั้งแรกนะแต่ผมดู
เขาสุ่มกันเป็นผีไหม
YouTube มา
เขาสุ่มกันเป็นผีไหมหรือว่าตายแล้วถึงเป็นเลย
ตายแล้วเป็นเลย
พี่มีคนนะ มีคน
Targets are up. Get to work. Supply box marked. Secure the package. Enemy UAV overhead.
เอ้ยใครปะทะ ระวังพี่ท็อป
ผมเอง
ฝั่งไหนมี
มีในนี้
หลังมีเปล่า
New objective identified.
พี่ท็อป ตายหนึ่ง
Marking armor.
มาแล้วมาแล้วพี่ท็อป
Enemy UAV overhead.
เฮ้ยอยู่ตรงนู้น เป็นผีไปแล้วหนึ่ง
มีกองเกาะมีกองเกาะเฮ้ย
Enemy dropping into the AO.
เฮ้ยเฮ้ย มันมีผีตัว
เฮ้ย สไน
ระวังผีมาผีมา
I see you.
ข้างในมีกล่องกระสุน
พี่มีผีมา
ไหนเนี่ย
ช่วยด้วย
ไหน
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เฮ้ยสไน
You eliminated the most wanted target.
เอ้ย
Good job.
Sustaining fire. Don't they know who I am?
มันอยู่บนตึกอยู่บนตึก
นี่ของกระสุน
เปิดเลยเปิดเลย กล่องเกาะกล่องเกาะ
Eyes on shooter.
กล่องกระสุนไปยัง
Dropping some ammo.
กล่องกระสุนกล่องกระสุน มีรถมามีรถมา
Time to play. There's my next victim.
มีผีมาด้วย ยิงโดนผีหนึ่งนัด
You know you want to.
ตายว่ะ
It would be so
น่ะตรงนั้นน่ะ
ตึกนู้น
easy.
มันปิดประตูไปแล้ว
มีคน
Body count goes up, hiding places go down. I like this game.
เฮ้ยผีมาอยู่ใกล้ๆเลย เฮ้ยมีคนว่ะ
เฮ้ยกลัวว่ะ ผม
Stay with us. Stay. Over here.
Enemy soldier incoming.
I see you.
ไปเนี่ย
พี่เราถึงขีดกลัวแล้วทำไงอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันอาจผีมันอาจจะเห็นเรามั้งถ้าเราถึงขีดกลัว
อ่าใช่ใช่มีผีมา มีคนขึ้นรถละ
เฮ้ยผมกลัวแล้วว่ะ
ตรงนี้มีคนนะ เฮ้ย
Time to play.
อะไรวะ
เออมันร้องทำไมอ่ะ
อ๋อต้องรับโทรศัพท์ด้วยเราต้องรับโทรศัพท์ ตึ้งได้แล้วหนึ่งต้องรับโทรศัพท์
UAV, we're exposed.
รับทำไมรับเพื่อ
เฮ้ยอะไรวะ
มันมีคนอยู่ข้างในอ่ะหรือผีไม่รู้
ผีมาผีมา
ไหน
เนี่ยผมโดนแดงๆคืออะไรอ่ะอะไรมาเนี่ย
อ๋อไม่ไอเลนแดงๆนี่มันเป็น
ผี
damage หลอก damage หลอก เหมือนเวลาเราโดนยิงอ่ะพี่เฮ้ยนี่ผี
โอเค
You'll make it to the next scene.
เหี้ยตกใจหมดฮะ
ระวังนะตอนเปิดกล่องอ่ะ
jump scare ไปแล้ว
เอ้ยที่ซื้อของมันไม่เห็นมีเลยว่ะแถวเนี้ย โอ้มีอยู่ตรงนู้น
ไอ้เหี้ย อะไรของมึงเนี่ย
ใช่ไง
ใจ
อะไรอ่ะพี่
บ้า <laughs> ไม่รู้เปิดประตูมาเจอผี ไปที่ซื้อของป่ะแต่ตังเราก็ไม่ใช่จะมีเลยเนี่ย
Failed. Let's sharpen up.
ตังเราก็ได้อยู่นะ
Enemy UAV overhead.
ไม่ได้แล้วนี่หว่าไปไหม200 เมตร
ไปดิ เฮ้ยมี loadout ฟรี loadout ฟรีไม่ต้องซื้อละ
More gas, more running.
เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นอกเขตเหรอ เฮ้ยพี่มีคน
เปล่า โดดเอา ไปแล้ว
You know what?
โอเค ตาย
What happened to good old-fashioned stabbing?
ไปซื้อหน้ากากแก๊สไปอะไรกันไหม
ได้ได้พี่
ได้ได้
ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวซื้อ UAV ซื้ออะไรก็ได้ฮะ
ได้
ซื้อหน้ากาก
ผมมี10,000อ่ะ
<laughs> โคตรโหดอ่ะ รถไฟมารถไฟมา
Your fear is palpable. I can taste it.
ผมซื้อแก๊สละ
โอเคผมซื้อ UAV ละ
โอเค
ผมขอซื้อแก๊สหน่อย
เปิดเลยไหม เฮ้ยเรามีรถอยู่ใกล้ๆนะ
ได้ได้ได้
Body count goes up, hiding places go down. I like this game.
เดี๋ยวเอารถแล้วเดี๋ยวค่อย เปิด UAV
Rally on that vehicle.
ได้ รถไฟมานะรถไฟมา
มีคนบน รถไฟไหมอ่ะ
Unless you want to see your insides, we should get to the safe zone.
Out of my way. I'll drive.
ไม่รู้อ่ะ
มา
เดี๋ยวรอให้
มาขึ้นมา
แป๊บนึงวะเผื่อมีกล่อง มีคนเปิดหมดแล้ว
ว่ะ
มีผีมีผี มีผีมีผี
เฮ้ยเฮีย
ผีตายไหม
เฮ้ยผีแม่ง ไอ้
ไปชนผีได้ปะวะ
ตาย
โอ้ย ตอนเกิน
I'll take the wheel.
ไปไปแก๊สมาละ
เฮ้ย ไปด้วยไปด้วยแก๊สมาแล้ว
Let's go.
อุ้ย ดูไว้ด้วยตรงไหนมีคนหรือยังไงนะฮะ
เลยไปเลย ไม่มีคนครับ
ถ้าเราไป
เจอคนเดียว
เจอเราต้องเข้าโซนที่มันเป็นจุดฟ้าๆด้วยก็จะยิ่งดีแล้วเข้าหลบแก๊สด้วย
คือเราเข้าตรงเนี้ย เดี๋ยวคนที่อยู่ตรงเนี้ย มันจะมาเนี่ยเราเข้าตรงเนี้ย
โอเคโอเค เราเอารถเก็บไว้ด้วยกันเฮ้ย
มีผีตรงนี้มีผีตรง นี้
Waypoint marked.
ผีมักส้ม
ระวังระวังโดนหลังนะหลังมีนะ
อ๋อ เราต้องเข้าจุดฟ้าเพื่อลดความกลัวมั้ง
อ๋อ มันจะชอบหลอนขึ้นมาเองใช่ไหม
เออไอ้พวกจุด ฟ้าพวกเนี้ย
Make for target location.
เออเออเออเสียงคนเดิน
ผมสแกนอยู่นะผมมีสแกนเนอร์มี
แรกมันมีคนอยู่ตรงนี้นี่หว่า มาแล้วมาแล้ว
You're in charge or something?
มาแล้วมาแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตายตาย
โอ้โหสุดยอด
แม่นไหม แม่นนะอ๋อ
แม่นแม่นแม่น
<laughs> บอกแล้วไปหัดมา
ต่อเปล่าไปต่อเปล่า
ไปไปไป
ได้ได้ได้
You can't kill death.
อ้าวใครคนขับ
พี่ติ๊บครับ
ว่ามาไปไหน ว่ามาไปไหน
ไปฟ้าฟ้าก็ได้ฮะอาจจะขับไปผ่านแป๊บนึง ไม่รู้มันจะลดความกลัวแล้วผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะ
มีคนมีคนตึกสีส้มมีคนตึกสีส้มมีคน
อ๋อ เออเออ
ข้างในเหรอ
ใช่บนหลังคาสระน้ำมีคน
สระน้ำมีคน
Along. Better get moving.
เข้าอีฟ้าฟ้านั่นดิ
นั่นไง
Camp there as long as you like. I'll be waiting.
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
กดได้ไหมอะ ระวังนะพี่มันมีคนเยอะนะแถวเนี้ย
เฮ้ยเราไปต่อดีกว่าไหมเข้าซุปเปอร์ดีกว่า
ใช่
The end draws near.
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปอยู่บนหลังคาซุปเปอร์กันดีกว่า
มีผี
ผี
มีผี
ป้นเลยมาแล้ว
อ่ะปลดล็อกเหี้ยอะไรมาอันหนึ่งเนี่ย
หน้าข้างหน้าคุณท็อป
Hiding places go down. I like this game.
มีรถนะพี่ระวัง ละผีอยู่ข้างหลัง
อะไรเนี่ย
โอเค
ตกใจ
ผีอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยผีมัน มันไม่ทำร้ายเราตรงเกาะนะแม่งทำร้ายเราตรงเลือดเลยนะ
เออ
คือ
ผีหลอกทะลุเกาะได้ด้วยว่ะ
เราโอเคอยู่อะแต่ว่าถ้ามัน
I see
มีผีอยู่บนหลังคามีผีอยู่บนหลังคา
โอเค
อันนี้เหรอ
ตอนในผีใช่ไหม
มีผีอยู่บนหลังคา
ใครวะ ใครวะ
เราสแกนเจอผีไหมอะ
สแกนไม่เจอ
ว้าย เอามาทำไมวะเนี่ย
แล้วสมมุติว่าเวลาเรามีเพื่อนเป็นผีอย่างเงี้ยเพื่อนมันก็จะเหมือนเป็น UAV ในตัวไง
เอ้ยจริงเหรอ
มาอีกแล้ว
Enemy soldier incoming.
มีคนโดดครับ
เอาเลย
ไอ้ยสแกนมีอีกตัวมีอีกตัว
เกาะใหญ่เกาะใหญ่ แล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
เฮ้ย รับโทรศัพท์
ฮัลโหล
<laughs>
พี่เราต้องวิ่งเข้าไปก่อนไหม
ได้ได้ได้
เข้าต้องเข้าวง
เฮ้ย
มา
แมงมุมมา เอาทำไมอยู่ข้างนอกกันน่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เติมมาแล้วมากำจัดผีไง
Nowhere is safe for long. Better get moving.
อ่ะโอ๊ย
ผมว่าเรา ต้องรีบข้ามว่ะ
ใช่พี่รีบออกมาดีกว่า เฮียไว้ใจไม่ได้เลยนะเกมเฮียเนี่ย หัวใจจะวายเอา
นี่ไงผีมา เข้าไปแล้ว
Enemy UAV overhead.
มีคนอยู่ข้างบน
เราเลี่ยงการปะทะไหม
Only 25 left.
ได้ได้ได้
Keep up the good work. Enemy soldier incoming.
Stay there and you die. Tear it open. Wanna know what happens if you live?
Shed its insides.
พี่ติ๊บรีบวิ่ง หนี ไอพี่
โอ้ย โอ้ย
เหี้ย
เฮียมองไม่เห็นว่ะ
เดี๋ยวขอเข้าที่บังคับก่อน ขอเข้าที่กำบังก่อน
กลายเป็นผีเลย
อุ้ยพี่ท็อปเท่าที
Everyone around you dies.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะแจ้งให้
Coincidence?
เออข้างในมีสามตัวนะอยู่ข้างบน
Enemy UAV overhead.
ตึกเนี้ยสามตัวอยู่ข้างบน
เดี๋ยวมันต้องโดดเดี๋ยวมันต้องโดดพี่ มาละไปเลย
ใช่เดี๋ยวมันต้องโดดเดี๋ยวมันต้องโดดรอรอ
ยิง โอ้ยโอ้ยเป็นผีเลย หันไปผิดทาง
You have the tools.
เฮ้ยเราเป็นผีหมดแล้วเหรอเนี่ ย
From beyond the grave.
ใช่
ผมกลับกลายเป็นคนละ
Everyone around you dies. Coincidence? Your teammate has returned from the dead. Do you still trust them?
Enemy soldier incoming.
More gas, more running.
Enemy UAV overhead.
โอ้
Loadout drop headed your way.
ผีอีกละ
Another teammate is a ghost.
ต้องไปเก็บพวก ที่มันเป็นลูกกะโหลกผีอ่ะ
อ๋อเก็บเหรอพี่ต้องไปเก็บที่กะโหลกผีเหรอ
ใช่ใช่แล้วเก็บครบสามอันเราก็จะกลายมากลับมาเป็นคนเหมือนเดิม
โอเค
ใจเต้นอย่างหนัก กลัว
<laughs>
Things are getting tighter and bloodier.
Enemy soldier incoming.
Your teammate has returned from the dead. Do you still trust them?
เออ
เออโอเค
เฮ้ยแต่เรา
โอ้ย
top 10 แน่นอน
อ่า ผมตายแล้วเหรอนี่ผมโดนผีก็ตายเหรอ
ว้า โอ้วงสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย
เออผมอยู่ในวงผมอยู่ในวง
พี่ท็อปสู้สู้พี่ท็อปสู้สู้
เห็นอะไรบอกด้วย
พี่ติ๊บ พี่ติ๊บรอดไหม มาแล้ว
โอ้ย
เออยังรอด
Still here,
อื้อหือ
still standing.
ทางเนี้ยไม่เข้าหรอกเข้าประตู ตอนนี้เราอันดับ8ละ เฮ้ยไม่ใช่ดิอันดับ5
ได้รออันดับ5แล้ว
อันดับ6 <coughs> นั่นไงซ้ายมือ
โอ้ยเหี้ย
ระวังครับวงกำลังมา มันต้องมีสักตัววิ่งแล้วเข้ามาหลบอ่ะ
แคมป์ไอ้นั่นอ่ะ
อืม
ใช่มันแคมป์
<laughs> มันแคมป์มันแคมป์
เฮ้ยใกล้พี่ท็อป
โอ้ย
พี่ท็อปเก็บลูกซองซ้ายมือด้วย
อ๋อไม่ไม่อ๋อโอเค เออน่าจะดีกับผีนะ
<laughs> ใช่พี่ตึงตึงเลย
ไอ้เหี้ยแม่งมาละ
ว่าผมว่ามันต้องเข้ามามันต้องเข้ามาหาที่แคมป์นั่นไง
พี่ท็อปเปลี่ยนลูกซองเลย เปลี่ยนลูกซองรอ เสียงคนไอเสียงคนไอ เตรียมรอ
โอ้โห
ไม่ทัน
เฮ้ยยังได้อยู่
เอ้ยยังได้อยู่
ยังเป็นผีได้อีกรอบนึงอ่ะโอ้สุดยอด
สู้ๆพี่สู้ๆ มึงฆ่าพี่กู <laughs> พี่ท็อปแก้แค้นได้วะ
แม่ง
เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เออ อันดับ3เว้ยอันดับ3หลังยิง เออ เอาเว้ยเอาเว้ยเว้ยเว้ย
แชมป์แล้วแมป์แล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ผีโคตรเยอะ
เออผีโคตรเยอะเลย
Together.
เจ็ดเคเฮียอะไรวะเนี่ย
Pain is temporary.
พี่ต๊อบใจเย็นใจเย็น เออตัวอีกตัวอีกตัวระวัง ขวาขวาขวา ยิงเลยคน
เหลืออีกตัวเดียว
ตัวเดียว เออ
เฮ้ยได้
แชมป์เว้ยแชมป์แชมป์
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ เฮ้ยได้แชมป์ไอ้
นะว่ะ
เอ
เหี้ย
แม่ง
อ
คุณท็อปแม่งสุดยอดจริง
สุดยอดว่ะพี่
โอ้โห
เนี่ย
เหี้ยเท่
ท็อปสายแข็ง
เล่นครั้งแรกก็แชมป์เลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
แล้วดูแคนด้วยนะแคนอะไรเอ้า
แม่ง แฟ้มบุคคลขอตบมือให้แปะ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 สุดยอด
แปะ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  เจ็
โอ้โหเฮ้ยต้องถ่ายรูปเลยว่ะ
ด เจ็ด
เหี้ย
เจ็ด